สแกนนิ้วเข้างานปุ๊บก็มามัดผม จัด อุปกรณ์ทำงานให้เรียบร้อยนะ พอเสร็จปุ๊บก็ถ่ายรูป รวม ก่อน 9:45 พอหลัง 9:45 ปุ๊บก็มีแบบไปตัด lead ใครที่มาทำงานคนแรกก็จะมีการติ๊ก list แม่บ้าน ตัด lead แบ่งให้คนอื่นๆในทีมนะ แล้วก็นั่งแยก lead ของสำหรับต่ายคนเดียวในไฟล์ Excel แต่ละคนการทำงานเขาก็จะไม่เหมือนกันเนาะ บางคนเขาก็จะ ทิ้งข้อมูลลูกค้าใน Excel ได้กลางหมดเลย ถึงเวลาก็มานั่งโทรหา lead ลูกค้าที่ทางบริษัทเขาจัดให้นะ ก็มีรับสายบ้างไม่รับสายบ้างแล้วแต่
สวัสดีค่ะบริษัท พานิสลาค่ะ ค่ะโทรจากต่ายนะคะฝ่ายขายคอนโดนาวเมกาค่ะ
นอกจากแบบว่าจะโทรตาม lead ใหม่แล้ว lead เก่าถ้าพอที่คิดว่าเขาจะมาดูโครงการอย่างเงี้ยนัดเขามาดูได้
ค่ะโทรคุณอริสรารอน หนึ่ง ตอนนี้ตาราง
ก็นัดมานะแต่บางทีส่วนใหญ่
นี้ อยู่ข้างนอกหรือสองห้องนอนดี
ระยะหลังๆมานี้ก็นัดมาดูไม่ค่อยได้ปิดการขายไม่ค่อยได้
ต อนนี้มี
มันอาจจะเป็นที่
นี่ค่ะมีขนาด25 เมตร
ตัวเราด้วยแหละมั้งว่าอาจจะแบบวลีมันอาจจะไม่
14 ตารางเมตรนะคะราคาถูกสุดเริ่มต้นที่ 1,700,000ค่ะ
work พอสำเนียงได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย การขายมันเรื่องสำเนียงมันก็สำคัญเนาะจะมาแบบ
โครงการนี้
เสียงกระโชกโฮกฮากก็ไม่ได้ต้องแบบเสียง 2เสียง 3ฮัลโหลค่ะค่ะอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อยู่ตรงข้ามสนาม เมกาซิตี้
แล้วดูหน้าเราเวลาคุยแบบ
โครงการ
ปกติหน้าก็เป็นคนกวนส้นตีนอยู่แล้วนะ
ค่ะอยู่ข้างเมกา
<laughs> เวลานั่งดูคลิปตัวเองแอบ มานั่งดูแบบ คุยอะไรเงี้ยหน้าแม่งดุยิ่งกว่าหมาร็อตไวเลอร์อีกกู
ในเบอร์นี้เลยใช่ไหมคะหรือว่า อ๋ออ๋อได้ค่ะรบกวนขอ ID ค่ะ ARI ค่ะ254 2541ใช่ไหมคะ เอ่อแล้วก็ ON Norway อารอนอ๋อค่ะ2541ได้ค่ะเดี๋ยวทางต่ายเพิ่มเพื่อนแล้วก็ส่งข้อมูลไปให้ทางโน้ตไลน์นะคะ ขอแจ้งโปรโมชั่นเพิ่มด้วยได้ไหมคะ <laughs> พอดีช่วงเนี้ยค่ะเขามีไปออกบูธวันที่8ถึงวันที่14ที่ห้างเมกาบางนาโซนใกล้ๆโฮมโปรค่ะ อ๋อได้ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
การทำงานช่วงกลางวันทุกวันมันจะมีแบบแสงแหย่ตาคือจะนั่งหลังตรงมากๆไม่ได้ต้องงอเป็นเลื้อยเป็นงูอะ นอกจากรถที่จอดของเราเองด้วยแล้วก็แสงแหย่ตาตลอด เลิกงานถ้าใครแบบว่าไม่ได้ตัด ลง daily ประจำวันในกลุ่มอย่างเงี้ย ของ LINE ก็มานั่งปิดแอร์ปิดไฟสำนักงาน เดชคัมภีร์ลับนักขายนอกตำรา รู้แค่นี้ขายดีทุกอย่าง ขายดี24ชั่วโมงไม่ต้องยิงแอด เสียงย่างเนื้อ เคสเด็ดคัมภีร์ลับนักขายมือโปร เล่มสุดท้าย อ่านครบจบหนึ่งเล่มครบไม่ได้แน่นอนอยู่อย่างฉลาดอยู่อย่างสามก๊ก วิถีอาชีพเซลล์มันก็แตกแยกแขนงได้หลายอย่างนะ แต่คือสิ่งที่สำคัญก็คือต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอด skill การปิดการขายมันก็ต้องมีเนาะ แต่เราก็แบบไม่ได้มีงบอะไรเยอะแยะหรูหราที่จะพอไปซื้อคอร์สมานั่งเรียนออนไลน์อะไรเงี้ย ก็เรียนรู้สะสมประสบการณ์มาเท่าที่แบบเคยทำงานด้านเซลล์มาอะไรอย่างเงี้ยนะ ชีวิตทั่วไปที่แบบว่าการทำงานของเซลล์มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ พอรู้สึกว่ามาทำขายอสังหาที่เป็นแบบบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อย่างเงี้ย เรื่องของระบบค่อนข้างที่จะจุกจิกยุ่งยากสำหรับบางคนที่อาจจะชอบแบบทำงานบริษัทเล็กๆบริษัทกลางๆอาจจะไม่ค่อยชอบระบบบริษัทเนาะ แต่ของที่นี่ระบบบริษัทใหญ่เขาก็สร้างระบบมาเป็นแบบระบบ ERP ก็คล้ายๆ CRM ใช่ไหมของแบบถ้าบางบริษัททำแบบขายอย่างอื่นๆอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบศัพท์เรียกไม่เหมือนกัน ได้ lead มาปุ๊บ เอามาลง Excel ได้กลางเสร็จเอามาลงคลิกรับในระบบ ERP แล้วก็ลง Excel อีกแล้วก็ลงในระบบ ERP อีก มันก็ทำซ้ำๆอย่างเงี้ยทุกวัน แต่กระบวนการหลังการขายของประสบการณ์ครั้งนี้ที่ไม่เคยขายอสังหาที่ยังสร้างไม่เสร็จมาก่อนนะ ถือว่า skill ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังปิดการขายได้ไม่ดี เท่าที่ควรก็ต้องเหมือนอย่างที่บอกเมื่อตอนเมื่อกี้นี้เนาะว่าต้องพัฒนา skill แล้วก็เหมือนอาจจะต้องอ่านเกมลูกค้าออกว่าลูกค้าเขาเป็นคนจริตแบบไหนนะเขาชอบไหมเขาพร้อมที่จะการเงินพร้อมที่จะปิดจองได้หรือเปล่าบางทีบางคนมาเหมือนกับแบบมาดูมาช้อปปิ้งเฉยๆแต่เรื่องการเงินที่ของทางลูกค้าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนเขามีกำลังทรัพย์เขาก็จองเขาก็เลือกห้องได้เลยบางคนเขาไม่มีกำลังทรัพย์เขาก็ยังไม่สามารถจองได้เขาก็ยังเปรียบเทียบเลือกๆไปหลายๆที่ก่อน เพราะประเด็นสำคัญที่เวลาเราจะปิดการขายหรือเราจะถามลูกค้าเราก็ต้องแบบ feeling เหมือนคุณหมอเนาะเราต้องล้วงข้อมูลลูกค้าว่าความต้องการของลูกค้าจริงๆอะคือเขา need ประมาณไหน need มากน้อยแค่ไหนแล้วโปรโมชันที่เรามีให้ลูกค้าตอบโจทย์เขาหรือเปล่าเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างลูกค้าบางคนคุยง่ายๆไม่เยอะไม่อะไรไม่เรื่องมากก็ไม่ได้ให้โปรนะก็มีแต่ลูกค้าบางคนก็ชอบแบบโปรโมชันของแถมเอาเยอะๆลดเยอะๆอะไรเงี้ยก็แล้วแต่การ skill การปิดการขายคือเราก็ต้อง เข้าใจลูกค้าเนาะเข้าข้างลูกค้าแต่ก็คืออาจจะต้องยกเรื่องเล่าหรือเหตุผลว่าที่เข้าข้างเพราะบางทีบางเหตุผลเข้าข้างลูกค้าไปแล้วก็เหมือนกับว่าเราปิดการขายไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องมายกเรื่องเล่าเรื่องแบบ skill เรื่องเล่าต่างๆของลูกค้าเคสอื่นที่เราเคยเจอเอามาเล่าเขาต่อบางทีเล่าไปก็ปิดการขายได้บ้างบางทีเล่าไปก็ปิดการขายไม่ได้บ้าง ส่วน skill วิถีของแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบการขายรถยนต์หรือว่าขายอสังหาอย่างเงี้ย skill finance เราก็ต้องมีเนาะถ้าเป็นรถยนต์เขาก็จะเรียกว่า finance ใช่ไหมแต่ของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาก็จะเรียกว่า สินเชื่อธนาคารอะไรเงี้ยนะ skill ความรู้ของสินเชื่อธนาคารเราก็ต้องแน่นระดับหนึ่งเราก็ต้องรู้ว่าลูกค้าอายุงานเท่าไหร่ บริษัทที่ลูกค้าทำงานเปิดมาเกิน2ปีแล้วหรือยังมีการส่งกรมสรรพากรแน่นไหมอะไรอย่างเงี้ย อาชีพก็มีหลากหลายนะแล้วก็คัดกรองได้ไม่ได้ 100% หรอก นอกจากว่า ไปขายพวกแบบคอนโดมือสองบ้านมือสองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารถยนต์มือสองอะ เราก็อาจจะแบบคุยกับลูกค้าให้เขาอะเช็คเครดิตบูโรมาให้เราการเช็คเครดิตบูโรเดี๋ยวนี้มันทำได้ง่ายมากเลยนะสามารถแบบขอผ่านแอปกระเป๋าตังก็ได้แอปธนาคารกรุงไทยแอปกรุงศรี แต่ชัวร์ๆก็น่าจะเป็นกรุงไทยมั้งถ้าเป็นของธนาคารอื่นอย่าง TTB อย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้แบบแจ้ง สกอร์เขาก็จะมีเป็นคะแนนบอกนะ A B C D E และ E มีแบบ E E แล้วก็อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ ก็จะแบบ ถ้าเกรดที่แบบว่ากู้เดี่ยวแล้วผ่านเลยก็น่าจะไม่เกิน AB อย่างเงี้ย เผลอๆอาจจะได้แบบ ขอทาง manager ที่เจ้าหน้าที่ธนาคารที่เราดีลกับเขาอะแต่ละโครงการแต่ละบริษัทเขาก็จะมีดีลธนาคาร list มาไม่เหมือนกันนะเขาก็จะมีแบบทุกธนาคารเลยแต่บางธนาคารอาจจะโดนแบล็คลิสต์ไปอย่างเช่นแบบ มาประเมินคอนโดหรือว่าบ้านอย่างเงี้ย ประเมินให้ราคาตกพอราคาตกปุ๊บการซื้อขายมันก็จะลำบากละสมมติว่าการซื้อขายอยู่ที่แบบ บ้านหลังนี้4ล้านคอนโดที่นี่ราคา2ล้านอย่างเงี้ย เขาให้แบบ ประเมินปุ๊บไม่ถึง2ล้านนี่คือจบเห่เลยนะ ลูกค้าก็ไปต่อไม่ได้และณปัจจุบันนี้เรื่องของสินเชื่อธนาคารที่สามารถกู้สินเชื่อบ้านคอนโด อะไรประมาณนี้ค่อนข้างที่จะ เลือกเฟ้นลูกค้าเยอะต้องการแบบเกรดดีๆเยอะแล้วก็คัดกรองแน่นกว่าสินเชื่อรถยนต์ถ้าเกิดแบบไปกู้แบบซื้อรถซื้ออะไรอย่างเงี้ยติดสกอร์ แบ็คลิสต์บางคนก็ดันเรื่องผ่านนะถ้าเป็นแบบสมัยก่อนที่เคยทำแบบเกือบๆ10ปีแล้วดันแบบปึ๊กแค่เนี้ยก็ผ่านแล้วแต่ถ้าเป็นอสังหาปุ๊บยากยากมากณปัจจุบันนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ก็ต้องคัดกรองลูกค้าดีๆเยอะๆในระดับหนึ่ง อันดับแรกที่คัดกรองอันนี้เบื้องต้นนะคือ1อายุงานเกิน6เดือนไหมบริษัทเปิดเกิน2ปีแล้วหรือยังบริษัทมีภาวะงบกำไรขาดทุนเยอะขนาดไหนถ้าแบบขาดทุนเยอะๆเราเข้าไปดูในเว็บ DBD ได้นะ บริษัทเปิดมานานหรือยังจดทะเบียนเท่าไหร่ขาดทุนเยอะไหมในแต่ละปีกำไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย สามารถเช็คได้เบื้องต้น แล้วก็มีแบบว่าประวัติแบบ ผ่อนบัตรเครดิตผ่อนมือถือไหมผ่อนค่างวดมอไซค์ไหมผ่อนรถยนต์ไหมถ้าเกิดว่ามีผ่อนอะไรพวกนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บรายได้ของลูกค้า 100% ถ้ามีภาวะของการเป็นหนี้อย่างเงี้ยเกิน 60% ก็คือจบเห่กู้ไม่ได้อีกเช่นกัน การกู้สินเชื่อธนาคารสามารถกู้ได้ limit มากสุดนี่คือ3คนขึ้นไปนะ skill พวกเนี้ยเราก็ต้องแบบ เดี๋ยวนี้ออนไลน์ใน YouTube หรือใน TikTok มีเยอะแยะมากมายเลยที่แบบว่าให้เราแบบพัฒนาตัวเองเราต้องแบบ เรียนรู้อัปเดตเรื่องของ rate ดอกเบี้ยเรื่องของเกณฑ์แต่ละธนาคารเขาก็จะรับเงื่อนไขไม่เหมือนกันแต่ละธนาคาร เวลาแบบอายุลูกค้าเกษียณไปแล้วอายุมากสุดนี่คือกู้ได้เท่าไหร่บางธนาคารก็ไม่เกิน65บางธนาคารก็เกิน70ก็ต้องเช็คก็จำรายละเอียด detail ตรงเนี้ย ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะประเด็นสำคัญคือถ้าโครงการอ่ะยังสร้างไม่เสร็จข้อดีก็คือ ทางลูกค้าสามารถ ผ่อนกับทางโครงการได้โดยตรงโดยไม่ได้เสียดอกเบี้ยอาจจะผ่อนแบบ 13% 14% ก็ขึ้นอยู่ราคาห้องแล้วก็แปลนตำแหน่งห้องที่เลือกซื้อและโครงการที่ยังสร้างไม่เสร็จก็ยังไม่สามารถแจ้งเรื่องของเลขที่ห้องได้เนาะเพราะว่า ทำไมถึงแบบว่าโครงการยังสร้างไม่เสร็จอันนี้มีคำถามจากลูกค้ามาแปลกๆมาหลายคนนะเขาก็ถามว่าอ้าวทำไมถึงยังกู้ธนาคารไม่ได้ล่ะทำไมถึงยังทำสินเชื่อธนาคารไม่ได้ ก็คือธนาคารส่วนใหญ่เขามองว่า โครงการที่ยังสร้างไม่เสร็จอะไม่มีโฉนดไม่มีสิ่งปลูกสร้างที่เสร็จแล้วเพื่อที่เขาจะไปถ่ายรูปประเมินราคาเขาก็ถึงทำเรื่องกู้กับธนาคารไม่ได้ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ ที่เขาไว้ใจบริษัท ชอบเรื่องการออกแบบทำเลที่ตั้งก็สำคัญถ้าเขารู้สึกว่าเขาชอบและตอบโจทย์เขาเขาก็จะจองแล้วก็ผ่อนกับทางโครงการโดยตรงเลย แต่พอในอนาคตพอหลังโครงการ สร้างเสร็จ อาจจะกำหนด2ปีข้างหน้า3ปีข้างหน้าหรือว่าอาจจะนานกว่านั้นก็แล้วแต่ วัดดวงอีกนะว่าบางทีบางบริษัทถ้าแบบไม่ได้ เขาเรียกว่า back เรื่องของ money ดีพออ่ะ เขาก็ยกเลิกโครงการไปเลยก็มีอาจจะมีแบบฟ้องร้องขึ้นศาลเนี้ยมันก็มีเหมือนกัน แต่บางโครงการที่แบบ เขาใหญ่พอแล้วก็แต่ละที่ที่เขาสร้างโปรเจกต์มาคือสร้างเสร็จทุกที่อย่างเงี้ยก็ต้องไปเช็คประวัติดูนะ อันนี้ก็คือก็สร้างเสร็จพอครบกำหนดปุ๊บ อย่างแบบดาวไป 14% สมมุติตัวเลขกลมๆ200,000 พอครบระยะกำหนด ที่โครงการสร้างเสร็จแล้วจะส่งมอบสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ต้องมานั่งจ่ายแบบว่า จีปาถะเยอะนะอย่างเช่นค่าจดมิเตอร์น้ำค่าไฟ ค่ากองทุนแรกเข้าอาคารชุดอย่างเงี้ยอันนี้สำหรับคอนโดนะสำหรับบ้านต่ายยังไม่เคยขาย บ้านจริงจังมาก่อนก็เลยไม่ค่อยรู้ detail ว่าบ้านมือสองกับโครงการมือหนึ่งอันเนี้ยข้อดีข้อเสียแตกต่างยังไงกับคอนโดแต่ที่รู้ๆคือถ้าซื้อบ้านซื้อคอนโดในราคาย่อมเยาอะราคาพอๆแบบล้านต้นๆ2 ล้านอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่มีในกรุงเทพชั้นในจะอยู่ไปทางโซนแบบรังสิตปทุมธานีไปโซนนอกกรุงเทพชั้นนอกหมดเลยก็จะได้เรทราคานี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบ ขับรถ เดินทางเข้าไปทำงานในกรุงเทพชั้นในก็ค่อนข้างลำบากยุ่งยากเนาะ แต่ข้อดีมันก็มีแล้วแต่แบบความต้องการการเลือกงานแต่ละคนตัวเลือกอะไรแต่ละคนมันก็มีเยอะแยะมากมายอันนี้ก็มาพูดแบบสรุปสั้นๆให้ได้ใจความหรือไม่ได้ใจความก็ไม่รู้อ่ะ แล้วเรื่องของแบบ การทำงานของเซลล์มันก็จะมีแบบ ก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเรานะทำเซลล์ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนขายอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราขยันโทรปิดการขายเก่งๆอย่างเงี้ยยอดเงินมันก็อยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่ความขยันของเราขยันมากก็ได้เงินมากขยันน้อยก็ได้เงินน้อยบางที feeling มาทำงานเราขี้เกียจถามมันก็มีไหมมันก็มีทุกคนแหละคนเรามัน อารมณ์มันก็มีแบบหลากหลายเนาะขึ้นๆลงๆสวิงเนาะ เป็นเรื่องแบบปกติอยู่แล้วเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ อาชีพของวิถีเซลล์ส่วนอาชีพอื่นๆต่ายว่าต่ายเคย มีประสบการณ์มาก็หลายอาชีพอยู่นะ แต่ก็คือแบบที่อยู่ในวงการของ เขาเรียกว่าในรูปแบบบริษัทใช่ไหมก็จะเป็นอาชีพเซลล์เนี่ยแหละที่ยาวนานที่สุดละ อันดับต้นๆเลย ขายแบบเปลี่ยนเป็นเซลล์นี่คือขายมาหลายสินค้าหลาย product แล้วก็รู้สึกว่า ทำงานอาชีพเซลล์ก็ยังแบบบางช่วงแบบรายได้มันจะขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นๆลงๆบางทีก็รายได้ได้เท่าเงินเดือนบางทีรายได้ก็แบบดิ่งขึ้นแต่ก็คือ ยังไม่เคยรายได้แตะหลักแสนนะ แต่ถ้าเกิดขายรถนี่ก็คือก็มีได้มาแล้วงูเหลือมเหมือนกัน ก็แล้วแต่ความชื่นชอบเนาะ ว่าแบบว่าชอบแบบการทำงานแบบไหนบางคนก็ชอบ อาจจะแบบยกตัวอย่างอย่างทำงาน marketing อย่างเงี้ย marketing ก็อาจจะไม่ค่อยได้แบบ พบปะผู้คน marketing มันก็มีหลายแบบนะมีทั้งแบบ marketing ออนไลน์มันก็แยกยิบย่อยเยอะแยะบาง marketing ก็แบบนั่งกระจุ่มปุ๊ก อยู่ที่ออฟฟิศไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ค่อยได้แบบพบปะผู้คนบาง marketing ก็โอ้ยออกไปเจอลูกค้าเยอะแยะมากมายแต่อาจจะแบบไม่ได้เท่าเซลล์เพราะว่าก็ต้องคิดวางแผนทำการตลาดทำยังไงก็ได้ให้เซลล์เขามียอดขายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็จะแบบ แต่ละอาชีพเขาก็จะมีความสามารถหลากหลายแตกต่างไม่เหมือนกันเหมือนกับแบบ ใครที่ชอบแบบเปลี่ยนงานหลากหลายเยอะๆ ก็พยายามค้นหาตัวเองให้เจอนะว่าตัวเองชอบทางด้านไหน บางทีแบบมันเรามานั่งถามตัวเองว่าเราชอบอาชีพเซลล์ไหมเราก็ไม่ได้ชอบนะเราก็ไม่ได้ชอบพบปะผู้คนไม่ได้ชอบแบบ คุยอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบแบบคุยอะไรแบบ เรื่อยเปื่อยไปเรื่อยเพราะว่า energy เวลาเราจะปิดการขายลูกค้าแต่ละคนมันใช้พลังเยอะนะเราก็ต้องแบบ โอ๊ยคัดกรองแบบหลายอย่างอะมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์แต่ละคนที่เรียนรู้มาจาก แบบที่ทำงานที่เราทำเองหรือว่าที่อื่นๆอย่างเงี้ยประสบการณ์การทำงานก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่ละที่บางทีแบบ เราไม่เคยเป็นเซลล์มาก่อนเลย ก็อาจจะแนะนำว่าอาจจะให้ดู YouTube เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจอย่างเงี้ยเนี่ยต่ายก็ดูซื้อหนังสือเขามาอ่าน แล้วก็มีแบบ หลายๆเพจที่เขาให้ความรู้ฟรีๆอ่ะมีเยอะแยะเลยแล้วก็เรียนรู้จากตรงนี้ก่อนแต่พอมาทำงาน ของจริงแล้วอ่ะ เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมอ่ะไม่ค่อยมีใครเขาจะมานั่งสอนพวกแบบไม้ตายไม้เด็ดนะทำยังไงปิดยอดขายได้เอ้ยทำยังไงทำไมถึงจองหลายห้องคุยกับลูกค้าไงมันไม่มีใครมานั่งสอนมานั่งบอกเราหรอกมันเป็นแบบ มันเป็นทุกที่เว้ย มันเป็นทุกที่มันไม่มีใครมาเป็นอาจารย์สอนเราทุกเม็ดทุกระเบียบทุกอะไรขนาดนั้นนะไม่มีบอกเลยว่า ไม่มี อ่านป่าเลยไม่มีจริง เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องของ อันเนี้ยของเราเองเงี้ยแล้วก็แบบประสบการณ์ว่าอันนี้วิธีนี้ไม่ได้ว่ะวิธีนี้ปิดการขายไม่ได้ว่ะก็ลองวิธีอื่นลองลองลองหลายวิธีนะมันก็ต้องมีสักวิธีหนึ่งแหละที่มัน ปิดได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีแบบว่าความรู้ที่ได้จากการทำ ที่นี่นะก็จะเป็นแบบไปทำเรื่อง โอนโฉนดที่กรมที่ดินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็มีแบบหลายเหตุการณ์ที่แบบว่าเป็นเรื่องแบบเซอร์ไพรส์อะไรแบบเยอะแยะมากมายอยู่เหมือนกันมีทั้งเรื่องแบบตื่นเต้นเรื่องแบบว่าแม่ง โกธาโอ้ยบางทีก็แบบยกมือไหว้แทบจะแบบ ทั้งกรมอ่ะคุยกับเจ้าหน้าที่คนไหนค่ะค่ะขออนุญาตค่ะพี่คะช่วยหน่อยคะอะไรอย่างเงี้ย skill แบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมันก็น่าจะมีเนาะแต่ที่ตื่นเต้นคือแบบ ถือบัตรเดบิตเว้ยแล้วแบบ ไปรูดที่แบบช่องจ่ายตังค์อ่ะโหยรูดหลักแสน มันรู้สึกมันตื่นเต้นดีนะเงินคนอื่นไม่ใช่เงินเราแต่แบบไปรูดหลักแสนอะไรเงี้ยนั่งคอเครื่องคิดได้เอ้ยคิดถูกหรือเปล่านะค่าจดจำนองค่าโอนกรรมสิทธิ์ ค่านั่นค่านี่ค่านู่นอะไรเงี้ยตื่นเต้นดีเรื่องทำเอกสารหลังบ้านนี่อย่างนี้เลย ตาเลือก มันก็เป็นแบบสีสันชีวิตเนาะแต่ละอาชีพแต่อะไรแบบหลากหลายมีให้เราแบบเรียนรู้หลายๆ skill เนาะปรับปรุงพัฒนาตัวเองต่อไปตราบใดที่ เรายังมีลมหายใจอยู่มีงานทำเราก็จงมั่นใจ แล้วก็ ชื่นชมตัวเองนะ ว่า เราก็ผ่านมันมาได้ว่ะ เราก็มีงานมั่นคงทำว่ะ ชีวิตเราก็ไปแม่งอย่างเงี้ยเรื่อยๆแหละ <laughs>